ฤดูใบไม้ร่วง สิ่งทั้งปวงทั่วโลกา สัพเพสังขารา อนิจจาป่าช้าผี เวลาของชีวิต สิ้นน้อยนิดไปทุกนาที ประพฤติคุณความดี เมื่อยังมีลมหายใจ อย่ารอให้แก่เฒ่า จะตายเน่าเข้าลงไป ขาดทุนสูญกำไร ไม่มีใครช่วยแก้ตัว เมื่อยังมีชีวิต อย่าให้จิตใจมืดมัว เลิกทำบาปกรรมชั่ว คิดเกรงกลัวไม่มัวเมา เมื่อเป็นอย่างนั้นเวลาของชีวิตมันค่อยสิ้นไปหมดไป สิ้นไปหมดไปทุกวัน เรามาครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะได้ยินว่าเพื่อนสหธรรมิกของเราเนี่ย หรือว่า เพื่อนปฏิบัติธรรมธรรมของเราคนนั้นตายไปแล้ว คนนี้ตายไปอีกแล้ว มาปีนี้ได้ข่าวคนใหญ่คนโตก็ตายไปอีก เมื่อเราได้ยินอย่างนี้เรานึกอย่างไร เราต้องนึกต้องคิดว่าเวลาของชีวิตของเรามันก็ไม่นานเหมือนกัน มันก็อยู่ไปไม่นานดอกไม่นานไม่ช้ามันก็ต้องตายไปเหมือนกัน เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว เรามานึกมาคิดอีกทีหนึ่งว่าเวลาของชีวิตมันจะหมดไปสิ้นไปอย่างนี้ อัตภาพร่างกายสังขารนี่มันไม่มีราคาไม่มีค่างวดอะไรดอก แต่เราจะนำมาสร้างราคาค่างวดให้เกิดขึ้น เพราะอัตภาพร่างกายชีวิตของคนเราเนี่ยถ้าปราศจากจิตวิญญาณแล้วเนี่ย เราจะไปขายมันก็ไม่ได้ราคาดอก เอาไปให้ใครเขาก็ไม่เอา ว่าช้างม้าวัวควายตายไปยังไปขายราคาเป็นเงินเท่านั้นบาทเท่านี้ร้อย หมูตัวโตๆเดี๋ยวนี้ยังได้สองพันห้า วัวตัวใหญ่ๆยังได้สี่พันกว่าควายยังได้ห้าพัน คนตายแล้ว เข็นเอาไปขายกันแล้วกัน สมมติว่าตอนนี้ตายปุ๊บลงไปล้มตึงตายไปเลย เข็นใส่รถลุนไปตลาดท่าม่วง เช้านี้แหละ ถามว่าเจ้านี้ขายหมูอ้าว โลละแปดสิบ นี่ขายไก่โลละสี่สิบขายปลาโลละสามสิบห้า แล้วเจ้านี้ขายอะไร ขาย ขายผี เจ้านี้ขายอะไรขายผี ผีโลเท่าไหร่ แถมเงินอีกโลละห้าบาท ตัดเนื้อผีออกมาแล้ว ตัดออกมาแล้วขายแถมอีกโลละห้าบาทถามว่าเอาไหม ซี่โครงผี ซี่โครงผีโลละห้าบาท หัวหมูหัวหนึ่งตั้งสามร้อย สี่ร้อย ตัดหัวคนขาย อุ้ย ฟังแล้วทำแม่งทำแม่งแล้วงานนี้นะ ตัดหัวคนหิ้วไปเนี่ยต้มหัวคนจะเป็นยังไง หัวคนจิ้มน้ำจิ้มโอ้โห คุยไม่ถูกแล้วเช้านี้ กรรมฐานหลุดไปไหนแล้ว นั่นแหละมันไม่มีราคาเลยนะ แต่เมื่อนี้ห้าบาทก็ไม่มีใครเอา เพราะเมื่อร่างกายอัตภาพร่างกายชีวิตมันไร้สาระถึงขนาดนี้ ท่านจึงกล่าวบอกว่า ชีวิตไร้สาระยังไม่สายเกินกว่าที่จะแก้ไข ชีวิตเหลือน้อยลงเพียงใดควรดีใจที่ได้ทำดีทัน ชีวิตนี้น้อยลงเพียงใดควรดีใจที่ได้ทำดีทัน ควรจะภูมิใจโอ้เรากลับตัวทันนะ กลับจิตกลับใจได้มาทำคุณงามความดีทัน เพราะอย่างนั้นเองเราให้มาระลึกนึกถึงว่า อัตภาพร่างกายชีวิตที่ไร้สาระแก่นสาร เราจะได้เอามาหมั่นสร้างคุณงามความดีให้เกิดตั้งแต่มันยังไม่ตายนี่แหละ ยังเป็นๆอยู่นี่แหละ ยังเป็นอยู่ยังไม่ตายก็รีบเร่งเอามาสร้างมาจัดมาทำคุณงามความดีไว้ บำเพ็ญทานไว้ให้มากๆบำเพ็ญศีลไว้ให้เยอะๆและบำเพ็ญภาวนาเอาไว้ทุกเช้าค่ำวันคืน ตามความสามารถที่ เราจะต้องจัดต้องทำให้ได้ เราอย่าพูดว่าไม่มีเวลา อย่าพูดอย่างนั้น เพราะเวลามันมีทุกนาทีนั่น เวลามันมีทุกนาทีนะ แต่เราใช้เวลาไปทำอะไร เวลานี้ไปซื้อมะเขือ เวลานี้ไปซื้อ น้ำขวด เวลานี้ไปเล่นไพ่เวลานี้ไปเที่ยวนินทาชาวบ้าน เวลานี้ทะเลาะกับลูกกับหลานเวลานี้ทะเลาะกับพ่อบ้าน ทะเลาะกับแม่บ้าน เวลานี้ดูข่าวดูหนังดูละครเวลานี้ทานอาหารเวลานี้ซักผ้าถูบ้าน ทำงาน เวลามันมีทุกนาทีนั่นแหละ แล้วเราได้แบ่งเวลาบ้างหรือไม่ว่าเอามา เอามาซักฟอกใจของเราให้สะอาดบ้าง ในวันหนึ่งคืนหนึ่ง ถ้าเราได้แบ่งเวลามาซักฟอกจิตซักฟอกใจของเราบ้างในวันหนึ่งคืนหนึ่ง ก็ชื่อว่าเราได้ทำถูกต้องแล้ว ลำดับต่อไปเปลี่ยนอิริยาบถ จากพินิจพิจารณา รู้จักใคร่ครวญไตร่ตรองถึงชีวิตของตนว่าเกิดมาเนี่ย มีสาระมีแก่นสารเท่าไรสำหรับชีวิต มีสาระมีแก่นสารสักเท่าไรให้กับชีวิตของตนแล้ว เกิดมาเนี่ย สร้างแต่ทุกข์ สร้างแต่บาป สร้างแต่โทษ สร้างแต่เวรแต่ภัยให้เกิดขึ้นกับโลกอย่างมากมาย แล้วจะเกิดมาทำไม เกิดมามีแต่เคราะห์กรรม มีแต่ความทุกข์ความยากความลำบากให้แก่ตนเองและแก่ผู้อื่น แล้วก็ร้องตีโพยตีพายว่าโลกนี้อยุติธรรมเหลือเกินสำหรับเรา เกิดขึ้นมามีแต่ความวุ่นวายเดือดร้อนมีแต่ความได้แต่อนิถารมณ์ คืออารมณ์ที่ไม่ถูกใจ ท่านกล่าวบอกว่าคนเราดื้อ ดื้อ พระท่านสอนไม่เชื่อ พระท่านบอกไม่ฟัง ทุกภพทุกชาติที่เราเกิดมาพระท่านบอกว่าให้อยากร่ำรวยให้ทำบุญบริจาคทาน ว่ายังไง ฉันบริจาคทานไปท่านก็รวยนะสิ ว่าพนั้นอีก พระท่านบอกท่านสอนบอกรู้จักทำบุญบริจาคทาน จะเกิดขึ้นมาเป็นคนร่ำรวย ไม่เอาไม่เชื่อ ไม่บริจาค ให้ทำบุญตักบาตรก็ไม่เอา ไม่ทำให้เสียสละสร้างสาธารณประโยชน์สร้างวัดวาอารามสร้างโบสถ์วิหาร สร้างโรงเรียนโรงพยาบาลไม่เอา ให้รู้จักเสียภาษีให้รัฐ ทำงานแล้วนะรัฐบาลต้องสร้างถนนสร้างสะพาน สร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนสร้างไฟฟ้าสร้างน้ำประปา พยายามที่จะเบียดบังโกงภาษีรัฐ ให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อคนเรามีจิตใจเป็นอย่างนี้พระสอนไม่เชื่อพระบอกไม่ฟัง แค่เรื่องเดียวเท่านั้นเองเกิดมาในภพใหม่ชาติใหม่ สมบัติจะใช้ก็ไม่มี ของจะกินก็กินไม่ได้ เกิดมาภพใดชาติใดก็ยากจนข้นแค้นอนาถา ทำมาหากินไม่พอ ปีนี้ตั้งใจว่าเอาละข้าวแพง เกวียนหนึ่งตั้งหมื่นบาท มีที่ตัวเองสิบไร่ เช่าที่อีกสามสิบไร่ ดำนาไปเต็มเปี่ยมสมบูรณ์ข้าวกล้างอกงามสวยงามอร่ามตาเต็มทุ่งสี่สิบไร่ พอข้าวเริ่มออกรวงฝนแล้ง ฝนไม่ตก อาตมาเห็นมากตา ไม่ใช่คนอื่นหรอก คนใกล้ชิดกันเนี่ย ปลูกข้าวโพดหลายสิบไร่ พอข้าวโพดออกดอก เริ่มออกฝักเท่านั้น ตั้งแต่นั้นไปฝนไม่ตกสักเม็ดเลย แล้วจะเป็นอย่างไร ข้าวโพดก็มีแต่ฝัก แต่มันไม่มีเม็ด ผลที่สุดแล้วจะหักข้าวโพด หลายสิบไร่จะหักสักฝักหนึ่งก็ไม่ได้ ไม่มี นี้เรียกว่าบุญอานิสงส์บารมีมันยังไม่ได้สร้างไม่ได้ทำไว้ เราจะไปเอาอย่างไรอย่างไรก็ตามเขาก็ไม่ให้ เพราะบุญบารมีของเรานั้นไม่สร้างไม่ทำไว้เอง เราจะโทษฟ้าดินอยุติธรรมนั้นไม่ได้ เพราะท่านได้สอนได้บอกไว้เป็นกฎกติกาหลายพันปีมาแล้วว่าอยากร่ำรวยให้มันทำบุญบริจาคทาน ให้มันเสียสละ คนยิ่งเสียสละยิ่งรวย คนยิ่งเสียสละยิ่งเป็นที่ชอบใจ คนยิ่งเสียสละยิ่งใจกว้างดุจแม่น้ำมหาสมุทร หลังจากนั้นแล้วจะทำอะไรก็ตามย่อมได้ตามที่ตนปรารถนา ทีนี้ถ้าอยากสวย อยากสวยให้ประพฤติศีลปฏิบัติเป็นคนสำรวมระวัง คอยระวังป้องกันตนไม่ให้ก่อ ความเดือดร้อนให้กับใครๆ ต้องการเป็นผู้มีสุขภาพพลานามัยดี ไม่ให้เบียดเบียนสัตว์ ไม่ให้รังแกสัตว์ นี่เป็นอย่างไร บางคนอยู่ใกล้หมา นั่งอยู่ใกล้หมาสักพักเดียวหมาร้องเอง ขาเป๋ไปแล้ว นั่งใกล้แมวพักเดียวแมวร้องเมียว คอเคล็ดไปแล้ว นั่งใกล้ปลาปลาดิ้นแดกๆนั่งใกล้ไก่ไก่ร้องปอกพักเดียวต้มควันกลุ่นมาเลย เรียกว่าเบียดเบียนสัตว์ ทำลายชีวิตสัตว์กันอย่างมากมายในยุคปัจจุบัน บางคนเป็นโรคมะเร็ง บางคนเป็นโรคกระเพาะอาหาร บางคนเป็นโรคความดัน บางคนเป็นโรคไตโรคปอดโรคหัวใจ โรคลำไส้อักเสบ บางคนก็เป็นโรคปวดหัวไม่หาย บางคนเจ็บหลังเจ็บไหล่เจ็บเอวเจ็บท้องเจ็บแขนเจ็บขาบางคนเหน็ด เรียกว่ายังไม่ถึงอัมพฤกษ์มันเหน็ด บางคนก็อัมพฤกษ์เลยบางคนก็อัมพาต โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนกันอยู่ เดินไปไหนก็ตามเขานะเดินกันสองขา เราก็เดินสามขาสี่ขาห้าขาหกขา พวกม้าก็มีแค่สี่ ช้างก็มีแค่สี่เราไปหกเลยหกขา ตรงกลางคนหนึ่งขนาบซ้ายคนขนาบขวาคนหนึ่ง ลากกันไป นี่เรียกว่าเกิดขึ้นมาชีวิตเต็มไปด้วยความเบียดเบียน เข่นฆ่าซึ่งกันและกัน ท่านกล่าวบอกว่าเราอยากจะมี สุขภาพพลานามัยดี เกิดมาพบใดชาติใด มีผิวพรรณดี มีรูปร่างหน้าตาดี เป็นที่ชอบใจ ให้ถือศีล ให้สมาทานศีลปฏิบัติศีล ก็อยากทราบว่าที่ท่านกล่าวท่านบอกอย่างนี้ ท่านบอกแต่ละข้อแต่ละข้อ เราได้งดเว้นประพฤติปฏิบัติตามบ้างหรือไม่อย่างไร ส่วนมากคนเราไม่สนใจเลยนะนี่เรื่องจริง ไม่สนใจเลยอย่าว่าแต่พระอย่าว่าแต่โยมเลย พระเราส่วนมากก็ไม่สนใจ ไม่สนใจส่วนมากขออภัย ผู้บวชเราส่วนมากไม่ใช่จะว่าผู้บวชพระจะบาป ส่วนมากผู้บวชเราก็ไม่สนใจนี่พูดโดยโดยน้ำใสใจจริง เจอไม่รู้แมงป่องก็ทุบตะขาบก็ตีเจองูยิ่งสั่งโยมทั้งวัดมาไล่เลย เอาให้หมดเลย ตีให้ตาย มันเป็นอย่างนั้นกันจริงๆไม่ว่าทั้งใครและใคร อย่าพูดว่าศีลธรรมจรรยาตอนนั้นไม่ได้ใส่ใจกันเลย ไม่ได้นึกไม่ได้คิดว่าเขาก็ชีวิตเราก็คน เขาก็มีหัวใจเราก็มีหัวใจเจอกันฆ่าให้ตายพวกนี้ สัตว์มีพิษ เพราะเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วศีลธรรมจรรยาไม่เกิดปรากฏคนเราก็มีแต่ มีแต่เวรมีแต่เคราะห์มีแต่บาปมีแต่กรรมเบียดเบียนกันอยู่อย่างนี้แหละ ออกรถไปไม่ไกลชนโครมตายไปแล้ว คอหัก โทษโอ้ยไม่น่าเลยไม่น่าเลยมันจะไม่น่าเลยได้ยังไง ก็บอกไม่น่าเลยไม่น่าเลยเนี่ยมันไม่เลยละมันตรงที่เลยล่ะ ไม่ได้มีเลย ตรงที่เป๊ะเลย เพราะกรรมมันสร้างไว้แล้วบาปมันทำไว้แล้วเราจะไปหลบลี้หลีกหนีมันไปได้อย่างไร บอกพระไม่ช่วย ที่จริงพระท่านช่วยมาตั้งแต่ชาติก่อนแล้ว ท่านบอกท่านสอนมาตั้งแต่ชาติก่อนแล้วพวกเราไม่เชื่อเอง ไม่ทำตามเองแล้วจะโทษใคร ท่านบอกให้ประพฤติศีลทำจรรยาไม่ฆ่าสัตว์เราก็ฆ่ากันอยู่มากมายไปดูท่าม่วงตลาด กองเกลื่อนไปหมด ท่านบอกไม่ถือเอาของที่เจ้าของก็ไม่ได้ให้ เราทุกวันนี้จริงๆแล้วในเรื่องอย่างนี้ ไม่ว่าเฉพาะ ญาติโยมหรอกผู้บวชเราก็เหมือนกัน สบงใครวางไว้ชอบใจเอาเลย จีวรใครวางไว้ชอบใจเอาเลย มีดตัดเล็บนะ บางองค์ถึงกล้องถ่ายรูปยังเอาคิดดูก็แล้วกัน วิสาสะถึงขนาดนั้นแล้วยุคปัจจุบัน มันมากมายก่ายกองเหลือเกินในยุคปัจจุบันถือเอาของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ แล้วบอกว่าถือวิสาสะ เอาอย่างนี้เขาจะชอบใจ ลองนึกดูถ้าเป็นจิตใจของเราบ้างเราจะชอบใจลงหรือไม่ทำถึงขนาดนั้น บางครั้งบางคราวของกินของฉัน ก็ยังพอว่า ของใช้ส่วนมากหยิบเอาโดยที่ไม่ ไม่ได้ยึดถือเลยจริงๆในปัจจุบัน เป็นกันมากเหลือเกิน น่ากลัว เราถือเอาของที่เจ้าของก็ไม่ได้ให้เนี่ย โดยอาการเอาถือเอาไปโดย จะพูดว่าไม่ใช่ขโมยไม่ใช่ยักยอกมันก็เหมือนกับขโมยเหมือนกับยักยอกนั่นแหละ ยิ่งเรื่องประพฤติผิดในกามในยุคปัจจุบันนี้ โดยทั่วไปถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ธรรมดายุคใหม่ เป็นอย่างนั้นไป ยิ่งการพูดปดมดเท็จโตลดตอแหลด้วยในยุคสมัยปัจจุบันนี้แล้วก็ ถือกันตามหนังตามละครตามทีวี ต้องพูดให้เสียดแทงใจให้ได้ ต้องพูดให้หนักเข้าไว้ ให้มันทิ่มแทงหัวใจแล้วบอกว่าสะใจคนพูดสะใจคนฟัง การดื่มสุราเมรัยก็เป็นเรื่องที่ถือกันว่าต้องทำต้องมี จะบวชลูกบวชหลานแต่ละที ก็เมากันหัวทิ่มบ่อ จะมีงานอะไรก็ตามต้องเมาพ่อบ้านต้องเมาแม่บ้านต้องเมา ถ้าไม่เมานั้นไม่ได้ เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเราไม่เชื่อ ตามโอวาทคำสอนที่พระท่านบอกแล้วตั้งแต่อดีตชาติมาโน้น มาในชาติปัจจุบันก็ยังไม่มีแนวทางของชีวิต เพราะนั้นเองการที่เราได้เกิดขึ้นมาในภพชาติปัจจุบันเนี่ย เราได้หาสาระให้กับชีวิตของเราในเรื่องใดบ้าง ที่จะจัดจะทำกันในปัจจุบัน ตื่นเช้ามาให้มีสาระของชีวิต มากลางวันให้มีสาระของชีวิตมาตอนบ่ายตอนค่ำ ให้ได้สาระของชีวิต นี่แหละท่านจึงบอกว่าให้มาบวชประพฤติปฏิบัติเพื่อศึกษาแนวทาง ที่จะบำเพ็ญกิจของตน ให้เป็นกิจที่มีคุณประโยชน์ของชีวิตบ้าง อย่าปล่อยชีวิตมันเป็นเรือไม่มีหางเสือแล่นไปในท้องมหาสมุทร ก็ตกลงทะเลหลวงแล้ว มีแต่จมตกไปก้นบึงของทะเลเท่านั้นเอง แต่เราชีวิตที่ต้องมีเรียกว่า ชีวิตต้องมี เป็นเรือที่มีหางเสือ เป็นเรือที่มีหางเสือ เรือที่มีหางเสือก็แสวงหาวิชา วิชามีทั้งทางโลกทางธรรมวิชาทางโลกเราทุกคนได้เรียนมาแล้ว ศึกษามามากแล้ว วิชาความโลภ วิชาความโกรธ วิชาความหลง วิชาความอิจฉาริษยาความพยาบาทความอาฆาตจองเวรเราเรียนมาหมดแล้ววิชาทางโลก การทำมาหากินการที่จะประกอบอาชีพการงาน เราก็เรียนมาหมดแล้วครบทุกอย่าง ทีนี้วิชาทางธรรม เราก็เอาเรือเรือชีวิตของเราที่มีหางเสือดีๆเนี่ย ท่านกล่าวบอกว่าวิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไปจึงจะได้สินค้ามา จงตั้งเอากายเจ้าเป็นสำเภาอันโสภา ความเพียรเป็นโยธาแขนซ้ายขวาเป็นเสาใบ นิ้วเป็นสายระยางสองเท้าต่างสะหมอใหญ่ ปากเป็นนายงานไปอัจฉาใสเป็นเสบียง สติคือหางเสือถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้อย่าให้เอียงตัดแล่นเลี่ยงข้ามคงคา ปัญญาเปรียบก้องแก้วตรวจดูแถวแนวหินผา เจ้าจงเอาหูตาเป็นล่าต้า ฟังดูลม ขี้เกียจคือปลาร้ายจะทำลายให้เรือจม เอาใจเป็นปืนคมยิงระดมให้จมไปจึงจะได้สินค้ามาคือวิชาอันพิสมัย จงมั่นมั่นหมายใจอย่าได้คลานการวิชา เพราะวิชาทางโลกเราศึกษาเรียนมาแล้วอย่างมากมาย แต่วิชาทางธรรม วิชาการประพฤติปฏิบัติที่จะทำจิตใจของเราให้ดีกว่าเก่าเนี่ยให้มันมีคุณภาพมากกว่าเดิม เราได้ศึกษาปฏิบัติกันไว้มากน้อยแค่ไหนเพียงไรแล้ว ที่ได้เกิดขึ้นมาเป็นชีวิตในปัจจุบัน คนเราทุกคนก็รู้ว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอะไรก็จิตใจอะไรก็จิตใจ แต่ถามจริงๆวันหนึ่งวันหนึ่งให้เวลาในการที่จะ ให้เวลาที่จะบำรุงจิตบำรุงใจมากแค่ไหน บางคนอายุยังน้อยตื่นเช้าขึ้นมานั่งหน้ากระจก หวีผมผัดแป้งแต่งตัวหน้ากระจกวันหนึ่งบางทีครึ่งชั่วโมงตอนเช้า ยี่สิบนาทีตอนเย็น กลางวันยังต้องมีแต่งอีกนิดๆหน่อยๆวันหนึ่งให้เวลาแต่งหน้าแต่งผมหนึ่งชั่วโมง ใส่เสื้อผ้า ประดับประดาโน่นโน่นนี่นี่อีก ทั้งรองเท้าเข็มขัดกระเป๋าอะไรก็ว่ากันไปทั้งแหวนทั้งสร้อยทั้งนาฬิกา วันหนึ่งให้เวลาเมคอัพตรวจนู่นตรวจนี่สองชั่วโมงให้กับกาย นั่นกายเป็นเบา แล้วถามว่าจิตเป็นนายวันหนึ่งให้เวลากี่ชั่วโมง ที่จะพัฒนาจิตใจของตนให้มีคุณภาพ ที่จะพัฒนาจิตใจของตนให้เข้มแข็ง ที่จะพัฒนาจิตใจของตนให้มีกำลังรับสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้ได้โดยไม่สะทกสะท้านหวั่นไหว สมมติวันหนึ่ง วันหนึ่งข้างหน้า วันหนึ่งข้างหน้าถ้าเกิดเหตุการณ์ผิดปกติ เราตาบอดไปสักข้างหนึ่งหรือสองข้าง จะเป็นอย่างไร เราแขนขาดไปสักข้างสองข้างขาขาดไปสักข้างจะเป็นอย่างไร วันหนึ่งพ่อแม่ ตายไปจากเรา จะทำอย่างไร วันหนึ่งลูกของเราเกิดมายังเล็กเดินเป็นเด็กอายุสามขวบห้าขวบ ตายไปจะทำอย่างไร วันหนึ่งทรัพย์สมบัติที่มี รถคว่ำรถชนพินาศพังไป จะทำอย่างไร เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บกระสอบกระแสะสามเดือนแปดเดือนจะทำอย่างไร ถ้าคนไม่ฝึกจิตฝึกใจไว้ จะทนกับสภาพอย่างนั้นไม่ได้คนเราปัจจุบันนี้จึงมีมากมายหลายคนที่คิดฆ่าตัวตายแม้ที่นั่งอยู่นี่ก็มี ที่นั่งอยู่นี่ก็มีคิดฆ่าตัวตายอยู่ไปทำไมโลกมันอยุติธรรม ความจริงโลกมันไม่อยุติธรรมหรอกเรานั่นแหละอยุติธรรมแก่ตัวเอง ให้เวลากับการแต่งกายมากมายแต่การแต่งจิตแต่งใจไม่เอา ไม่ยอมไม่ให้เวลา อย่างเราสมมติดูบนอาสนะสงฆ์นี่ก็เหมือนกัน เราให้เวลากับการแต่งกายเวลาครบเวลาฉันพระเณรมาครบสมบูรณ์ แต่เวลาประพฤติปฏิบัติจิตใจมากันครึ่งหนึ่ง ญาติโยมก็เหมือนกันฟังเทศน์ฟังธรรมอุตส่าห์ตั้งใจมาบวชประพฤติปฏิบัติ เวลาทานอาหารก็มากันครบสมบูรณ์เวลาสวดมนต์ไหว้พระฟังธรรมก็มากัน เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นี้เรียกว่าเราเวลาแต่งกายเนี่ยเราให้สมบูรณ์ ระฆังเป้งมาครบสมบูรณ์ เวลาแต่งจิตแต่งใจระฆังเป้งเรียกแล้วเรียกอีก เชิญแล้วเชิญอีก ก็ยังยังไม่อยากมายังไม่อยากทำยังไม่อยากประพฤติปฏิบัติทั้งทั้งที่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นของใครเลยสร้างแล้วทำแล้วเป็นของเราคนเดียวเท่านั้น อานิสงส์ที่จะส่งผลที่จะเกิดจะเป็นของเรา เพียงผู้เดียวเท่านั้นเองที่เราจะได้ ได้จิตใจที่ขาวสะอาดได้จิตใจที่บริสุทธิ์ได้จิตใจที่มีกำลัง ได้จิตใจที่มั่นคงแข็งแรงเป็นจิตใจที่เรียกว่าเป็นที่พึ่งที่อาศัยแก่เราทั้งในภพนี้ภพหน้าชาตินี้และชาติหน้า จิตใจที่รับการฝึกหัด อบรม ขัดเกลาไว้ดีแล้วนะ จะเป็นจิตใจที่มีพละกำลัง เข้มแข็งเป็นจิตใจที่สามารถต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆได้อย่างไม่หวั่นไหว เพราะอย่างนั้นเอง เราทั้งหลาย ทุกฝ่ายทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามาบวชประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญธรรมอยู่นี่แหละ เราพึงนึกพึงคิดว่าเวลาที่ให้กับจิตใจของเรา เราต้องมานึกมาคิดว่า อย่าปล่อยวันเวลาฆ่าชีวิต โดยไม่คิดทำสิ่งใดให้ผลเพิ่ม สร้างกุศลผลบุญไว้ไฟต่อเติม ชั่วอย่าเสริมสร้างเลยเสวยกรรม ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนั้นอย่าพลาด พระจอมปราชญ์ตรัสไว้ใจดื่มด่ำ เป็นปัจฉิมโอวาทประกาศธรรม ให้สาวกจดจำก่อนนิพพาน เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้แล้วนะให้ประพฤติคุณความดีให้ละเว้นซึ่งความชั่ว การจะประพฤติคุณความดีละเว้นซึ่งความชั่วถ้าจิตใจยังไม่มีกำลังแล้วไม่มีทาง รู้แต่ตามเขาบอก รู้แต่ตามตำรา แต่จะสลัดความเลวความชั่วออกจากกายจากจิตนั้นทำไม่ได้เลย เพราะจิตนี้ ยังเด็กกว่ากิเลส ใจ เล็กกว่าความชั่ว ไม่สามารถสลัดความชั่วความเลวออกไปได้